อือหือกัดกระชาก อยู่แล้วอยู่แล้วครับท่านผู้ชม แต่โอ้ยหลุดอีกแล้วครับ โอ้โหเสียดาย ใสเดิมเลย เสียดายครับท่านผู้ชมหลุดไปแล้วฮะ เอ้ยอุ้ย น่านี่ครับ
ดูแล้วใครเครียด
อุ้ยของผมน่าจะอยู่แล้วป่ะของผมอยู่แล้วมั้งเนี่ยอยู่แล้วของผมอยู่แล้ว อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วโอ้โห อยู่แล้วครับมาแล้วตัวนี้แหละมั้ง โอเคโอเค นะครับผมตี มาทางฝั่งซ้ายของตัวเองนะเมื่อกี้ อือกัดอีกแล้วนะ อยู่แล้วนะ อยู่อีกแล้วนะครับอยู่อีกแล้ว ตีลงไปกัดเลยนะ อยู่นะ สวัสดีครับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับก็กลับมาเจอเจอกันในคลิปนะครับหลังจากห่างหายจากการตกปลาไปนานครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดอ่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ คลิปนี้ผมมาเทสอ่าปลาช่อนนะครับกับน้าบุญธรรมนะครับกำลังจะจัดทริปปลาช่อนบุฟเฟ่นะฮะ ให้กับแบตนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาเรามาดูน้าบุญธรรมกันดีกว่าครับว่า รายละเอียดบ่อจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมน้าหมูนะครับ
ครับผม
มาเทสปลาช่อนบ่อสามปีนะครับที่จะเปิดตกไวๆนี้นะครับรอหมุนฝนหยุดตกสักพักคงจะได้เปิดละ
ช่วงนี้พายุเข้านะครับช่วงนี้
ใช่เพราะน้ำมันเยอะเพราะบ่อนี้ปลามันใหญ่มากครับ
อืมบ่อกี่ปีนะครับนะ
บ่อเกือบสามปีครับ
สามปีนะครับ
ครับบ่อประมาณยี่สิบไร่นะครับ
ปลานี้รับประกันเลยว่าแน่นๆแน่นอนใช่ไหมครับ
ไซส์ก็ประมาณขั้นต่ำก็โลแปด โลแปดนะครับแต่บ่อสามแต่เปิดไปได้ไม่ปีที่แล้วโลแปดสองโลนะอันนี้ก็ครบสามปีน่าจะเก็บสามโลอ่ะปลา
โลแปดแล้วขึ้นไปนะครับ โอ้ โห โอ้โหปลามีไซส์ใหญ่นะครับนะครับ ส่วนครับขอเฟซน้ำบุญธรรมหน่อยครับเผื่อมีคนติดตามครับผม
ติดตามก็บุญธรรมจันทวีครับภาษาไทยนะครับ
ครับผม
ครับก็มีอะไรอัปเดตหน้า
ก็
Facebook ผมว่าจะจัดทริปที่ ที่ไหนมั่งอะไรมั่งในโซนจังหวัดสมุทรปราการจะเป็นทริปปลาช่อนมั่งปลานิลมั่งอะไรอย่างงี้ครับ
อ่า ครับผม
ปะปนกันไป โอเคเดี๋ยวมาดูบ่อนี้ก่อน
โอ้ ครับผมมาเดี๋ยวเรามา test กันเลยครับ นี่นะครับผู้จัดทริปครับน้าบุญธรรมนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook อ่าขึ้นเพจของน้าบุญธรรมไว้ด้านข้างคลิปนะครับผม ติดตามน้าได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีทริปดีๆมาให้เรา ได้ไปตกปลากันสนุกเลยนะครับผมก็มีปลาไซส์ใหญ่แล้วก็มีปลานิลด้วยนะครับสำหรับสายปลานิลนะครับ นะเขาก็จัดทริปบ่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยดีกว่าเตรียมอุปกรณ์สักครู่ครับผมไป
จับไม่โดนกึ๊บ เบ็ดกูไปแล้ววะ โอ้ยังอยู่กูเบ็ดไปละ
<laughs>
นี่ไง เอฟเลย
ปลากัดไก่
อ๋อเดี๋ยวนี้วันอาทิตย์มันทำงานด้วย ทำดี ช่างต้องทำงาน ข่าวเที่ยวบอกแล้ว เออ ก็หนีหนีเลย ตายเลยรู้ของมาก
อยู่ขอบฝั่งนี่ <laughs> อยู่ขอบฝั่งเลย อย่างนี้ต้องเดินหนอนเติม เปิดกล้องไม่ทันนะ ปลานี้นะครับของทริปนาบุญธรรมนะครับ ใสขนาดนี้เลยครับเมื่อกี้ผมเปิดกล้องไม่ทันนะครับโอ้โหเกือบหลุดนะครับเมื่อกี้ยกขึ้นมาไม่ทัน นี่นะครับไม่ผิดหวังครับของทริปนาบุญธรรมเดี๋ยวติดตามในเฟซของนาบุญธรรมเลยนะครับจะจัดทริปวันไหนนะครับสำหรับสายปลาช่อนนะครับรอกันได้เลยครับผม นี่นะครับปลานี่คือตัวนี้น่าจะโลสองโลสามได้มั้งครับตัวนี้ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหาที่ใส่ปลาก่อนนะครับ โอเคนี่ยังเล็กอยู่นะครับ อ่าออกยากนิดนึง ยังหาแต้มไม่เจอนะ หาแต้มที่สองไม่เจอนะครับแต้มแรกเปิดกล้องไม่ทันนะ ปลาช่อนเยอะมากนะครับบ่อนี้ อือหือกัดกระชาก อยู่แล้วอยู่แล้วครับท่านผู้ชม เป็นอุ้ยหลุดอีกแล้วครับ โอ้โหเสียดาย ใสเดิมเลยเสียดายครับท่านผู้ชมหลุดไปแล้วฮะ กระโดดหลุดเลย <laughs> ตามไล่กัดมาเยอะเลยอ่ะมันตามมาตามมาเรื่อยๆครับมันกัดไปสองรอบเมื่อกี้
วันนั้นผมวัดสายระเบิด
<laughs> ปลายางนะเมื่อกี้กัดปลายางนะครับ วิ่งตามมาซ้ำนะผมกอกลับมารอบแรกกัดปุ๊บอ้าวหยุด แล้วกอกลับมาอีกทีตามมากัดซ้ำอีกทีหนึ่ง
ใหญ่ไหม
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ อยู่ไหมอยู่ไหมครับโอ้โห โอ้โหไพ่ขึ้นเลยครับกลางน้ำ โอ้โหของน้าบุญธรรมหลุดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้หลุดเป็นว่าเล่นเลยนะครับ <laughs>
ใจเกิน แล้ววิธีสุดคลายเครียด
เอ้ยเอ้ยน่านี่ครับ
ตัวคลายเครียดเลย
อุ้ยของผมน่าจะอยู่แล้วป่ะของผมอยู่แล้วมั้งเนี่ยอยู่แล้วของผมอยู่แล้ว
อะไรวะ
อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วโอ้โห อยู่แล้วครับมาแล้วตัวนี้แหละมั้ง
มาทางนี้
โอเคโอเค โอ้โห อยู่ไหมเนี่ย
นี่ไฟขนาดนี้นะ
ยกเลยครับโอ้โห
ไฟลูกหมู
มาแล้วครับมาแล้ว
ปลาช่อนลูกหมู
มาจนได้นะครับแต้มที่สองแต่ตัวแรกเปิดกล้องไม่ทันนะครับ
ของผมหลุดไปเมื่อกี้ตัวใหญ่กว่านี้
<laughs> ตัวนี้ไม่พลาดครับผม
วันนี้ไม่พลาดด้วย
ตัวนี้ไม่พลาดครับอ่า
เออเรื่องจะดี
กัดเข้าเต็มขอบปากนะสามเงี้ยงเลยตัวนี้ไม่รอดแน่นอนครับ
เยอะมากกว่า
<laughs> เข้าเต็มสามเงี้ยงนี่แหละครับทีมของน้าบุญธรรมนะครับติดตามกันให้ดีๆนะครับผม รับรองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับปลาไซส์โล up โลแปดโลสามนะครับมีแน่นอนครับ
นี่เด็ดบิ๊กเลยโอเค
ตัวนี้เข้าสามเงี้ยงเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม
เยอะมากถ่ายภาพนิ่ง
มาครับเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งนะครับ
อะไรครับนี่อย่างตบหลุดปุ๊บแม่
โอเค กัดเบามากครับ
มันบอกว่าตึ๊บขึ้นกระโดดเลย
แต่ไซส์นี่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยครับ โอ เคครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อนเนี่ยเขาเจอเต็มเลย
อืม
เปิดเลยครับเดียว
อยู่แล้วครับตัวนี้โอ้โหอยู่แล้วครับท่านผู้ชม อยู่แล้วครับงัดลอยมาเลยครับ ครับผม ตัวที่สามครับโอ้โหงัดลอยมาเลย วิ่งย้อน <laughs> ก็ดีนะครับจัดเต็มครับ
เต็มมา
ครับ
ไซส์อ่ะ
ไซส์แปดกรัมครับมาอีกแล้วครับ
ใช่พูดถึงอ่ะ
ครับ โอ้โห
ตอนนี้มันกอกอเล็ก
ไม่ผิดหวังครับท่านผู้ชม ดูไซส์ปลาครับโลขึ้นทั้งนั้นครับไม่ต้องกลัวครับ
นี่ไซส์เล็ก
เตรียมตัวกันได้เลยนะครับสำหรับคอปลาช่อนนะฮะ
ไซส์เล็ก
นี่นะครับ
ไซส์ใหญ่โอ้โหลูกกระจาย
รอเปิดงานนะครับ โอเคนี่คือกัดไกลนะครับกัดกลางน้ำเลยอุ้ยโดนสายอะไรเอ่ย โอเคครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมขังไว้ในถังนะสองตัวแล้ว มาเดี๋ยวเราเก็บปลากันก่อน
เขาจัดเต็มเนี่ยกอกอกอเรียบๆมามันหัวมันชัด
ครับ โอเคครับแต้มที่สามครับอือหือ โอ้ แต้มที่สามครับท่านผู้ชม
ว่าขนาดกลางๆแล้วจับไม่บอกว่า
กลางบ่อเลยครับเมื่อกี้กัดกลางบ่อเลย
บอกมาปลาอยู่
ครับ ปลาเยอะมากฮะบ่อนี้ โอ้ย มาแล้วครับของน้าบุญธรรมครับของน้าหมู
โอ้ยตัวนี้มันจะขึ้น
มาแล้วไซส์ใหญ่ครับตัวนี้
ตัวนี้ขึ้นเนี่ยเนี่ย
นี่ใกล้ๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวตัวนี้ขอถ่ายน้าหมูก่อนโอ้โหตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับท่านผู้ชม
ดูมันขึ้นเนี่ย
โอ้โหเป็นไทยเลย
ดูดูดู เอาไม่เข้านะครับ
ไม่ไม่มึงต้องขึ้นขึ้นข้างไหนมึงต้องดูว่าขึ้นข้างไหน
ผมบอกให้ก่อน
ดูขึ้นจุดยาก
นี่ครับ ดูนะครับ น้าหมูกำลังเอาเข้ามาอยู่นะครับเอาสองไม้ติดเลยครับผมท่านผู้ชมดู
ปลาเยอะจัด
ดูนะครับปลาที่บ่อนี้
ปลามันโดด
ใหญ่
ก็ปลานี่ไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ
อากาศมันเปิดแล้วไง
โอ้โห
ดูไฟขนาดนี้นะ
โอ้โหนี่นะครับไซส์
อากาศมันเปิดไง
ดูไซส์ปลานะครับท่านผู้ชม
ดูไซส์นู่นก่อนครับนู่นของใหญ่อยู่นู่นอ้าปากมาสองโลกว่านู่น
นี่มาอีกตัวแล้วครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมสองไม้ติดเลยนะครับ ยืนตีคู่กันสามคนนะครับ
ปลาเยอะครับ
โอ้โหนี่นะครับดูหัว
ผมจะพอก่อนนะ
เดี๋ยวระวังระวังรูปลงไป
เดี๋ยวนะครับสักครู่แล้วมาฝากถือกล้องนะครับ
ดูนะครับ
ระวังลูกลงไปนะ
ปลามเยอะมากเลยนะครับบ่อนี้นะ
ปลามันเปิดกลับอ่ะ
เออครับเปิดครับ
ปลามันเปิด
เอาอีกคนละตัวไหมแล้วค่อยปล่อย โอ้โหแม่ไซส์สองครับลูกหมู
ครับท่านผู้ชม โอ้โหหลุดเลยสะบัดหลุดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะครับ
นี่
สองอัพนี้นะครับตัวนี้
แอบเอามาขายคู่นี่ขายคู่นี่นะวินยกเลย
มาครับ โอเคครับดูนะครับ
ปลาเยอะมาก
โอ้โหนะครับแต่ละตัว
หมูมึงไม่ต้องถ่ายพี่ให้มันเป็นอย่าง
อ่า
ไซส์อย่างนี้
อ่าถ่ายอ่าครับเปิดตัวมีไหมเปิดตัวกู
โอเคครับผม
อ่าผมถ่ายเดี๋ยวยืมคันถ่ายรูปไปดิพี่
ครับผม ครับนี่นะครับปลาบ่อนี้เตรียมตัวกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมของ ปลาบ่อนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวน้าบุญธรรมจะเปิดตอนไหนอีกทีนึงนะครับยังวันยังไม่มียังไม่มีกำหนดนะครับ วันนี้คือวัน test นะครับวันนี้คือวัน test ให้ดูกันก่อนนะครับว่าปลาไซส์ไหนนะครับ เมื่อกี้ กัดอีกแล้วนะ อยู่แล้วนะ อยู่อีกแล้วนะครับอยู่อีกแล้ว ตีลงไปกัดเลยนะ อยู่นะ วิ่งย้อนวิ่งย้อน
ตามอยู่ทั่ว
วิ่งย้อนเข้าป่า
ไปไม่ได้
ย้อนเข้าป่า นี่นะครับตีลงไปนะครับ ไม้เดียวเลยนะ ยกมาเลยนะครับ power lift เหลือๆคันนี้ โอ้โหเพียบเลยครับ สี่ตัวนะครับ โอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชม โลอัพครับ
ถ่ายรูปกองนี้ก่อน
โอเคครับ
กองแล้วปล่อยดูตัวใหญ่เลย
โอเค นี่นะครับ
เล็กสามสี่ตัวตัวใหญ่ตัว
เอาปลาเอาปลาดูในถังเลย
ตีไปกัดตีไปกัดเลยนะครับ
ไม่นับนะครับ
ถ่ายเลยหมู
หลุดไม่นับเลยนะครับทริปนี้ ตีลงไปไม้เดียวกัดไม้เดียวกัดเลยนะ โอเค ใจเย็นๆลูก
รอเลย
ใหญ่ไม่เข้าฉากอ่ะ
แล้ว
ไม่เอาอ่ะ ถ้าผมเปิดแล้วนะ
หลายๆคนใหญ่นั่น รู้อยู่
เอาทางไหนฮะ
โอ้บ่อนี้มีคน
เอากว้างๆดีไหมไม่เอาตรงนี้ครับ
มีคนมีคนเขาจะเข้าอยู่หนู
รับไป นี่เลย
ลากลากมากัน เดี๋ยวเก็บเบ็ดกันครับ
เปิดกล้องอยู่ใช่ไหม
เปิดกล้องอยู่ฮะ ใกล้ๆเลยครับ
ปลามา
มาครับท่านผู้ชมเราให้ดูปลากันนะครับตอนนี้เก็บปลาก่อนนะ
นี่ยังเล็กนะครับ
นี่คือไซส์ปลานะครับ
ปลาเล็กนะ
นี่ปลาเล็กนะครับนี่บ่อสามปีนะครับ
ใหญ่กว่านี้นะ
นี่นะครับ
เก็บปลา
รอคอยกันได้แล้วครับทริปนี้จะเปิดวันไหนนะครับท่านผู้ชม รับรองทริปนี้ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม นะครับติดตาม Facebook ของน้าบุญธรรมนะครับบุญธรรมจันทวีนะครับภาษาไทยนะครับผม
บอกด้วยนะบอกรับไม่เกินสามสิบนะ
ติดตามให้ดีนะครับผม
รับคนน้อยมาก
อ่ารับคนไม่เกินสามสิบที่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ลองเข้าไปดูที่เพจของน้าบุญธรรมก่อนนะครับ รีบจองกันไว้ก่อนเลย โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเป็นถ่ายรูปภาพนิ่งก่อนนะครับผม โอเคครับ ครับผมอย่าลืมนะครับติดตาม Facebook ของน้าบุญธรรมให้ดีนะครับวันที่ยี่สิบหกนี้นะใครจองทันก็คือทันนะครับผมทริปนี้บอกเลยว่ามันมือแน่นอนครับอุปกรณ์ต้องเซตมาให้ดีครับมาผมบอกเลยว่า โลอัพนี่คือโลอัพนี่คือไซส์เล็กมากเลยนะครับมีถึงสองถึงสามนะครับผม โอเคครับสนุกมากครับทริปนี้หลังจากห่างหายจากการตกปลาไปนานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมทางช่อง khontidkhan Channel ครับผม เรามาตามลุ้นกันครับวันที่สิบหกครับผมเรามาลุ้นกันว่าทริปนี้ผมจะได้กี่แต้มครับผม โอเคครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ